ขออนุญาต เรื่องอะไรงั้นเหรอ
เราตัดสินใจแล้ว เราจะไปหาพุทธะ ไปบวชเป็นพระ
ลูกข้าเองก็ อยากเป็นพระด้วยงั้นเหรอ
ข้ามีลูกชายสามคน พวกเขาอยากทิ้งเราไป
ท่านแม่
ไม่ได้ ข้าไม่ให้ไป ข้าเป็นแม่เจ้า ข้าจะบอกอะไรให้นะ เจ้าจะเห็นศพข้าก่อนถึงค่อยไป
ท่านแม่ อย่าพูดจาแบบนั้นสิ
ทำไมพวกเจ้าถึงได้คิดแบบนี้ล่ะ
เพราะพวกเราเห็นความน่าเลื่อมใสของพุทธะ พวกเราเองก็ลำบากใจ แต่พวกเราตัดสินใจแล้ว
พวกเจ้าจะไปทั้งหมดเลยได้ยังไง เมื่อถึงเวลาต้องบริหารงานแผ่นดิน พวกเจ้ากลับเลือกเป็นนักบวชท่านพ่อ หน้าที่บริหารงานบ้านงานเมืองนั้นพี่เทวทัตพร้อมรับทำ
เจ้าคิดถึงเราบ้างไหม ใครจะดูแลเรายามแก่ชราล่ะ
วิภา
อย่าห้ามพวกเขาเลย ข้าเคยพยายามเปลี่ยนฟ้าลิขิตมาแล้ว และข้าเองก็คิดว่าข้าทำได้ แต่ว่าฟ้านั้น ชะล้างความฝันของข้าสิ้น ในที่สุดฟ้าก็เอาชนะข้าได้ สิทธัตถะออกเดินทางโดยไม่บอกข้าสักคำ อย่างน้อยพวกเขาก็มาขออนุญาตพวกเจ้า เมื่อเป็นพ่อแม่เรามักอยู่กับความหลงผิด ว่าเราต่างสร้างอนาคตให้ลูก แต่หลายสิ่งเกิดขึ้นตามโชคชะตา ของแต่ละคน
แต่ แต่ลูกๆของข้าถูกลิขิต ให้เป็นพระงั้นเหรอ
ถ้าพวกเขาพบความยากลำบากจากการเป็นพระเขาจะกลับมา แต่ถ้าเราขวางทางพวกเขาซะตอนนี้ เราจะเป็นทุกข์ ไปกับพวกเขาด้วย
ไปเถอะลูก ขอให้เจ้าได้ ในสิ่งที่เราทำไม่ได้
อ๋อ
ไปเถอะ
อืม วิญญาณที่ดี มุ่งหน้าหาแสงสว่าง อ๋อ ใช่แล้วท่านกูรู พวกเรามาเพื่อ ขอพึ่งใบบุญพุทธะ นันทะแล้วราหุลล่ะ พระทุกรูปออกไปขอทานกันหมดแล้ว พุทธะก็ด้วย
เจ้าชาย เจ้าชาย
หืม เจ้าเองเหรอ
ก็ตามเรามาทำไม
ตอนที่ท่าน ให้ถุงข้าและจากมา ข้าสงสัยมาก เลยเปิดดูว่าเป็นอะไร แล้วพอเขาเปิดดู ก็เจอแต่เพชรนิลจินดาทั้งนั้นเลย
เรายกให้เจ้าอย่างเต็มใจ เราจะบวชเป็นพระ ของพวกนี้มันไร้ประโยชน์
อุบาลีเจ้าเน่ะเป็นช่างตัดผมของเราในกบิลพัสมาก็ตั้งนาน เราเลยอยากที่จะยกเครื่องเพชรทั้งหมดให้เจ้าก่อนมาที่นี่
มันจะเป็นประโยชน์ต่อเจ้าในภายภาคหน้านะ
ข้าก็คิดอยู่เหมือนกัน
<laughs> เจ้าคิดอะไรเหรอ
ข้าคิดว่า หากเจ้าชายเมืองกบิลพัส ยังละทิ้งความสะดวกสบาย มาอยู่กับพุทธะได้ แล้ว ยาจกอย่างข้าล่ะ ข้าไม่มีอะไรต้องเสียไม่มีอะไรสักอย่าง ถ้ายาจกอย่างข้า ได้มาอยู่กับพุทธะถ้างั้นข้า
อืม อืม อุบาลี เจ้าจะเป็นพระได้ยังไง เจ้ามาจากวรรณะที่ต่ำกว่านะ
ศาสนาข้าไม่มีการแบ่งแยกชนชั้น และไม่แบ่งแยกสีผิว เอาละข้าจะบวชให้ อุบาลีเป็นคนแรก อุบาลี เจ้าต้องละทุกอย่างเพื่อยอมรับการบวช แต่การกระทำของเจ้านั้นดีที่สุดแล้ว เจ้าชายนั้นละทิ้งสมบัติและความสุขสบาย เพราะพวกเขานั้นน่ะ สนุกกับชีวิตมามากแล้ว พวกเขาจึงสละมันได้ แต่เจ้านั้น เจ้าที่อยู่อย่างขัดสนมาตลอด เจ้าผ่านชีวิตมาพร้อมปัญหา ตอนที่เจ้ารู้ว่า เจ้าชายยกสมบัติให้มากมาย เจ้าอาจเกิดกิเลสก็ได้ ความโลภอาจจะเอาชนะสติของเจ้าได้ แต่โดยไม่ต้องยั้งคิดเจ้ายอมทิ้งสมบัตินั้น และมาหาข้าถึงที่นี่ เจ้าสามารถในการเอาชนะความรักในวัตถุของเจ้าได้ เจ้าจะไปได้ไกลบนหนทางของการละบาปอุบาลี